คุณครูจะท่องบทอาขยานเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวก ให้นักเรียนได้ฝึกท่องที่บ้านกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ บัดเดียวดังอ่างเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะเงหา เห็นโยคีขี่รุ่ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะลานนา รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอด เป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรัก เป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับ ไปกับตา
พระเจ้าตาเจ้าขา ทำไมตอนที่ครูแก้วท่องบทอาขยาน แล้วต้องทำหน้าเครียดด้วยล่ะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวตอนเจ้าท่องเจ้าก็จะรู้เองนะหลานเอ้ย <laughs>